สวัสดีท่านผู้ปกครองและเด็กๆที่น่ารักทุกคนค่ะ วันนี้ก็กลับมาพบกับคุณครูอ้อมในหน่วยที่ 12 แล้วนะคะ ในหน่วยสื่อสารทั่วโลก เรื่อง ชื่อเครื่องมือสื่อสาร และการประหยัดการใช้เครื่องมือสื่อสารค่ะ คุณครูอ้อมจะพาเด็กๆไปเรียนรู้เกี่ยวกับเครื่องมือสื่อสารแต่ละชนิดกันค่ะ ว่ามีอะไรบ้าง ถ้าเด็กๆพร้อมแล้ว เราไปเริ่มเรียนกันเลยค่ะ เครื่องมือสื่อสารเป็นอุปกรณ์ที่ช่วยให้เราติดต่อสื่อสารกันด้วยสะดวกมากยิ่งขึ้น เช่น จดหมาย โทรศัพท์ หนังสือพิมพ์ โทรทัศน์ คอมพิวเตอร์ และวิทยุเป็นต้นค่ะ ต่อไปวิธีการใช้เครื่องมือสื่อสารอย่างแรก นั่นก็คือ จดหมาย
Letter.
อีกครั้งนะคะ จดหมาย
Letter.
จดหมายเป็นเครื่องมือสื่อสารโดยใช้การเขียนข้อความ และส่งไปยังไปรษณีย์ไปถึงผู้รับปลายทาง การสื่อสารชนิดนี้อาจใช้ระยะเวลาหลายวัน ขึ้นอยู่กับระยะทาง หรือบุรุษไปรษณีย์จะนำจดหมายไปส่งในมือของผู้รับค่ะ เครื่องมือสื่อสารต่อมานะคะเด็กๆ นั่นก็คือ โทรศัพท์
Telephone.
เด็กๆ ลองพูดตามคุณครูอีกหนึ่งครั้งค่ะ โทรศัพท์
Telephone.
โทรศัพท์เป็นเครื่องมือสื่อสารที่ค่อนข้างสะดวกและรวดเร็วนะคะเด็กๆ สามารถติดต่อสื่อสารเพียงกดหมายเลขโทรศัพท์ แล้วโทรออก ก็สามารถพูดคุยโต้ตอบกับคู่สนทนาของเราได้ค่ะ โทรทัศน์
Television.
เป็นเครื่องมือสื่อสารที่ใช้ในการรับรู้ข้อมูลข่าวสารต่างๆ ผ่านทางหน้าจอค่ะ วิทยุ
Radio.
อีกครั้งค่ะ วิทยุ
Radio.
เป็นเครื่องมือสื่อสารสำหรับฟังเรื่องราวข่าวสารต่างๆที่เกิดขึ้น คล้ายๆกับโทรทัศน์ แต่วิทยุไม่สามารถชมภาพได้ จะได้ยินแค่เสียงเท่านั้นค่ะ และเครื่องมือสื่อสารอย่างสุดท้ายนั่นก็คือคอมพิวเตอร์
Computer.
เด็กๆลองพูดตามคุณครูอีกหนึ่งครั้งนะคะ คอมพิวเตอร์
Computer.
คอมพิวเตอร์เป็นเครื่องมือสื่อสารที่ใช้สำหรับส่งข่าวสาร หรือที่เราเรียกกันอีกอย่างหนึ่งว่าอีเมล ผ่านเครือข่ายอินเทอร์เน็ต ส่งข่าวสารได้สะดวกและรวดเร็วเช่นกันค่ะ ต่อไปค่ะ เรามาดูวิธีการประหยัดไฟฟ้ากันค่ะ นั่นก็คือโทรทัศน์ค่ะ ควรเลือกขนาดที่เหมาะสม ถ้าใช้ขนาดใหญ่จะต้องใช้กำลังไฟมากขึ้น หลังจากที่ดูเสร็จแล้ว ควรปิดสวิตช์ที่หน้าจอนะคะ และไม่เปิดทิ้งไว้นั่นเองค่ะเด็กๆ เด็กๆคะ และข้อที่2นะคะ แอร์หรือเครื่องปรับอากาศ เด็กๆควรปรับอุณหภูมิเป็น 25 องศา และปิดแอร์ก่อนเลิกใช้งานประมาณ 30 นาทีค่ะ เพราะว่ามีความเย็นคงอยู่ในบริเวณห้องของเรานั่นเองค่ะ และตัวอย่างสุดท้ายนะคะเด็กๆ นั่นก็คือวิทยุ ขณะที่เด็กๆนั่งฟังวิทยุหรือเปิดวิทยุฟังอยู่ เด็กๆก็ควรที่จะตั้งใจฟัง และไม่ควรที่จะเดินเล่นหรือวิ่งเล่นขณะที่เด็กๆเปิดวิทยุฟังอยู่นั่นเองค่ะ ต่อไปค่ะ เรามาทำแบบฝึกหัดกันค่ะ หนังสือสิ่งต่างๆรอบตัวเด็ก หน้าที่ 23 คำสั่งค่ะ ลากเส้นโยงภาพเด็กกับภาพเครื่องมือสื่อสารให้สัมพันธ์กัน และเขียนวงกลม ล้อมรอบตัวอักษรต้นให้ถูกต้อง ภาพที่ 1 ภาพเด็กเขียนจดหมาย ภาพที่ 2 ภาพเด็กคุยโทรศัพท์ ภาพที่ 3 ภาพเด็กฟังวิทยุ ภาพที่ 4 ภาพเด็กเล่นคอมพิวเตอร์ ทีนี้เรามาดูฝั่งขวามือกันบ้างนะคะ ฝั่งขวามือคือคำศัพท์เครื่องมือสื่อสารค่ะ คำที่ 1
Telephone.
โทรศัพท์ คำที่ 2
Radio.
วิทยุ คำที่สาม
Computer.
คอมพิวเตอร์ คำที่สี่
Letter.
จดหมาย เมื่อเด็กๆรู้จักคำศัพท์เครื่องมือสื่อสารไปแล้วนะคะ ครูอ้อมจะมาลากเส้นโยงภาพ ภาพเด็กกับภาพเครื่องมือสื่อสาร ให้เด็กๆดูเป็นตัวอย่างค่ะ ภาพเด็กเขียนจดหมาย ลากเส้นมาหา ภาพจดหมายค่ะ ให้เด็กๆดูคำศัพท์นะคะ และสังเกตตัวอักษรต้น ตัวแรกว่าเป็นตัวอะไร ใช่แล้วค่ะ นั่นก็คือตัว L นั่นเองค่ะ เด็กๆ วงกลมล้อมรอบตัว L ค่ะ ให้ถูกต้องค่ะ ต่อไป หน้าที่ 24 ให้เด็กๆ สังเกตภาพและระบายสี วิธีการประหยัดไฟฟ้า ในการใช้เครื่องมือสื่อสารให้ถูกต้องสำหรับวันนี้คุณครูอ้อมก็ขอตัวลาไปก่อน แล้วเรากลับมาพบกันใหม่นะคะ สวัสดีค่ะ